และแล้วหลังจากที่เราได้ทำคลิปมหากาพย์ Johnny Somali มาแล้วถึง 4 คลิปด้วยกัน ในที่สุดสตรีมเมอร์เจ้าปัญหาคนนี้ก็ได้โดนตำรวจญี่ปุ่นควบคุมตัว และมีสิทธิ์ไปทัวร์ฮ่องกงถึง 3 ปีด้วยกัน อะไรที่ทำให้เขาโดนจับกันได้ จอนนี่ไปทำวีรกรรมอะไรไปไว้อีกแล้ว และแน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนได้สมใจแน่ๆละครับ กับการที่เขาเนี่ยโดนหน้าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าครับ ถวายดวงใจ G Fuel ออกรสใหม่ ร่วมกับอนิเมะขวัญใจชาวโลก อย่าง Attack on Titan รวมไปถึงยังมีรสชาติกันดั้มนารูโตะอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ใน Gamery Shop ใน Shopee เลยนะครับ รีบเลยรสชาติ Exclusive แบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆสำหรับใครที่ติดตามวีรกรรมของจอห์นนี่จากที่เราได้คลิปไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะเห็นได้เลยว่าการกระทำของจอห์นนี่นั้น มันก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อย ที่รู้สึกอยากจะเข้าหาตัวของสตรีมเมอร์หนุ่มจอมปากดีคนนี้ เพราะว่าคำพูดและการกระทำของเขานั้น มันเป็นการกวนโอ๊ยชาวบ้าน เพื่อเรียกคอนเทนต์เสียเป็นส่วนใหญ่ และหลังจากที่เจ้าตัวหนีตายจากญี่ปุ่นมาประเทศไทย เขาก็ยังก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน แถมวีรกรรมของเขานั้นก็โด่งดัง จนทำให้หลายๆคนนั้นจำหน้าของเขาได้ขึ้นใจ และก็เข้าไปทักทายโดยอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นเข้าให้ แต่แน่นอนว่าสตรีมเมอร์อย่างจอห์นนี่เมื่อเห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่สถานที่ที่เขาจะเรียกได้อีกแล้ว ไม่โดนอะไรเหมือนที่ญี่ปุ่น มันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในโลกอินเทอร์เน็ต อย่างญี่ปุ่นอีกครั้ง ซึ่งในคราวก่อนวีรกรรมของเจ้าตัวหลายๆคนนั้นก็ยังจำได้ไม่ลืม และการกลับมาญี่ปุ่นในครั้งนี้ มันก็เหมือนกับการเอามือมาแย่รังแตน เพราะว่าคราวนี้ทั้งชาวญี่ปุ่น และก็นักท่องเที่ยวคนอื่นๆ จะไม่ยอมให้สตรีมเมอร์หิวแสงคนนี้ทำอะไรแย่ๆแบบครั้งที่แล้วได้อีกต่อไป ทว่ามีหรือที่จอห์นนี่จะกลับตัวกลับใจตราบใดที่เขายังได้เงินจากแพลตฟอร์มสตรีมเมอร์อย่าง Kick และผู้ชมบางส่วนที่พร้อมใจจะ donate ให้เขา นั่นจึงผลักดันให้จอห์นนี่เลือกทำการกวนโอ๊ยคนญี่ปุ่น เพื่อเป็นคอนเทนต์เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด และตะโกนโวกเวกโวยวายในสถานีรถไฟใต้ดิน รวมไปถึงการบังประตูรถไฟฟ้าไม่ให้ปิด เพื่อรอเพื่อนที่กำลังวิ่งเข้ามาขบวนเดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นการกระทำที่ไร้มารยาท เพราะว่าใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็น่าจะรู้กันดีว่า ระบบขนส่งของประเทศญี่ปุ่นนั้นมีความตรงต่อเวลาเสมอ ถึงชนิดที่ว่าถ้ารถไฟฟ้าวิ่งไม่ตรงต่อเวลา คนญี่ปุ่นก็สามารถเอาเรื่องนี้มาอ้างกับเจ้านายในที่ทำงานได้เลยทีเดียว ไม่พอเท่านั้น วีรกรรมทำให้เกิดประเด็นเดือดอีกครั้งก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าจอห์นที่อยู่ในญี่ปุ่นก็ได้เข้าไป stream snipe สตรีมเมอร์สาวที่มีนามว่าเมียวโกะซึ่งเธอนั้นก็เป็นสตรีมเมอร์สาย IRL ในแพลตฟอร์ม Twitch ที่มีผู้ติดตามกว่า 300,000 คน โดยจอห์นก็เป็นสตรีมเมอร์ที่โดน Twitch แบนถาวร ซึ่งการไปปรากฏตัวในไลฟ์ของสตรีมเมอร์ Twitch คนอื่นๆ ก็อาจทำให้channel ของพวกเขาโดนแบนก็เป็นได้ และนั่นก็เป็นสิ่งที่จอห์นได้ลงมือทำ เพราะว่าเขาได้ stream snipe เมียวโกะและก็เข้าไปคุกคามต่างๆ นานา แถมเมื่อเพื่อนของเมียวโกะพยายามกีดกันจอห์นนี่ออกไป จอห์นก็ได้บอกว่าเมียวโกะจะโดน Twitch แบนแน่ เพราะว่าตัวของเขานั้นได้ปรากฏตัวบนไลฟ์ของเมียวโกะไปแล้ว และก็ได้เดินจากไปทิ้งไว้ให้เมียวโกะต้องเจอกับอาการจิตตกอย่างหนักจนร้องไห้ออกมากลางไลฟ์ก่อนที่เธอนั้นจะปิดไลฟ์ไปในเวลาต่อมา
Yeah, I'm that dude.
You're famous, right?
I'm the most famous in Japan.
Why? Why?
I'm the most famous in Japan. What you mean? I'm the, yeah. Hey, chat, get this TTS nigga, play this. You on Twitch?
No, I'm on Twitch, but don't do that.
I'm on Kick.
Yeah.
Kick, we don't like Twitch streamers on Kick.
Okay, then we are not talking.
And then turn around.
Yeah, bye bye.
The fuck, bye-bye. Get banned, bitch. Get banned, bitch. Get banned. You don't get banned with me. You don't, yeah, you better walk away. You better not show me on your stream, you'll get banned.
I'm a dick. I'm so sorry, guys. Today, I really wanted to have a really great stream.
ซึ่งในเวลาต่อมานั้นเมียวโกะก็ได้ออกโพสต์ข้อความบน X ว่า เธอนั้นได้เข้าติดต่อขอความช่วยเหลือจาก Twitch ในทันทีหลังจากปิดไลฟ์และก็พยายามสอบถามว่าเธอจะถูกแบนหรือเปล่า ซึ่งทาง Twitch เองก็ใจดี และก็เห็นว่าการปรากฏตัวของจอห์นในไลฟ์ของเมียวโกะมันเป็นการ stream snipe ทางทีมงาน Twitch จึงไม่ได้มีการลงโทษแต่อย่างใด แต่ว่าการกระทำของจอห์นนี่นั้น มันก็ทำให้เธอจิตตกจนนั่งร้องไห้คนเดียวบนรถแท็กซี่ ในระหว่างกลับบ้าน และเธอก็หวังว่าจอห์นนี่จะโดนแพลตฟอร์ม Kick แบนหรือไม่ก็ถูกเนรเทศออกจากญี่ปุ่นไปเลยก็ดี ซึ่งเธอก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าเป็นห่วงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกด้วย เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเมียวโกะนั้นก็ทำให้หลายๆคนเดือดกว่าเดิมไม่น้อย แต่จอห์นก็ยังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่วันยังค่ำแถมการมีเพื่อนอย่างจีโน่สตรีมเมอร์จาก Kick อีกคนนึงมาเดินไลฟ์ด้วยกัน มันก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวกร่างขึ้นกว่าเดิม โดยพวกเขาทั้งสองก็ไม่ทำตัวกร่าง หาเรื่องคนรอบๆไปทั่วทั้งระหว่างไลฟ์แถมยังชอบเข้าไปมีปากเสียงกับผู้คนในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยไม่มีความจำเป็น ซึ่งการกระทำของพวกเขานั้นก็เป็นการหาคอนเทนต์ล้วน โดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่า มันมีคนที่กำลังต้องการจะล่อพวกเขาอยู่ เพราะว่าในวันหนึ่งที่พวกเขากำลังไปเดินเที่ยวไลฟ์ในย่านหนึ่งของญี่ปุ่น มันก็ได้มีเหตุการณ์ทำให้เขานั้นเข้าไปมีปากเสียงกับกลุ่มชาวญี่ปุ่น ก่อนจะพูดใส่หน้าคนญี่ปุ่นว่าเป็นพวกเหยียด แต่ว่าในระหว่างนั้นหนึ่งในกลุ่มคนญี่ปุ่นตรงหน้าก็มีชาวต่างชาติอยู่ด้วย และหลังจากที่พี่เขายืนฟังจอนนี่กับเพื่อน พูดจาบอกว่าชาวญี่ปุ่นที่มีปากเสียงด้วยนั้น เป็นพวกเหยียดอยู่ เขาก็พยายามหักห้ามใจ และก็มีการรวบผมอย่างดี ก่อนที่ในเวลาต่อมาจอนจะพูดจาที่หยาบคายกว่าเดิม ซึ่งนั่นก็เลยพี่ชาวต่างชาติฟิวขาด และก็ได้ใช้หมัดสัมผัสทั้งใบหน้าของจอนและก็จีโน่จนล้มลงไปนอนกับพื้นเลยทีเดียว
Say that. Don't grab my camera. Don't grab. No. Damn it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 .
Just go, just go, just go, just go, you know.
Damn it.
Y'all racist, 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 racist.
Racist.
Y'all racist.
Racist.
We know that you, hey, you racist, you racist.
Damn it. Damn it.
Malcolm X. Martin Luther King, yeah, Martin Luther King, whatever they say. I don't give a fuck about what's going on. I'm just a troll. I don't give a fuck about what's going on. I'm a negative.
Don't do it.
Yeah, racism. Racist. Hey, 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 racist.
Okay.
Hey.
Whatever, I don't know what's going on. Yeah, yeah, and what?
Just don't camera. All you have to say is
Don't grab nothing. Oh.
Anonymous sent $3 Hiroshima Nagasaki Hiroshima Nagasaki.
ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นกลางไลฟ์นั้นก็ส่งผลทำให้จอนนี่โดนแบน 3 วันทันตาเห็น และหลังจากการโดนสัมผัสใบหน้าไปแล้ว มันก็เล่นเอาจอนนี่มีเฮลบูบอยสีแดงไหลออกปากเลยทีเดียว แน่นอนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ชักสาแก่ใจชาวเน็ตยิ่งนัก แต่หลังจากผ่านไปเพียงแค่ 3 วัน เจ้าตัวก็ได้กลับมาไลฟ์อีกครั้ง และก็เหมือนเดิมการโดนสัมผัสใบหน้า ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยจอนนี่ลงไปเลยแม้แต่น้อย แถมเจ้าตัวยังเจอคนเข้ามาหาเรื่องกลางไลฟ์อยู่บ่อยๆอีกด้วย แต่เขาก็สามารถรอดมาได้ทว่าสิ่งที่ทำให้จอนนั้นต้องหายไปจากหน้า live stream ก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าในวันหนึ่งที่จอนนั้นไลฟ์สดอยู่ เจ้าตัวก็คิดอะไรไม่ทราบ ถึงได้ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า และก็เดินฝ่าเข้าไปในเขตก่อสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งโดยไม่รับอนุญาต ก่อนที่จะโดนคนงานในนั้นไล่ออกมา หลังจากการกระทำดังกล่าว ทางคนงานก็ได้มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหลังจากนั้นต่อมาก็ได้มีการสืบสวนของตำรวจเกิดขึ้น เกี่ยวกับพฤติกรรมของจอนนี่ นั่นก็เลยทำให้จอนถูกตำรวจเข้าจับกุมกลางไลฟ์แบบใส่กุญแจมือต่อหน้าคนดูนับร้อย ซึ่งสื่อต่างๆ ก็ได้บอกว่า Johnny Somali มีโอกาสติดคุกญี่ปุ่นถึง 3 ปีเลยทีเดียว
あ、っていうことね。オッケー、オッケー。
オッケー、かけるよ。
はい、ほんで
Oh,
今から差し押さえ。
go.
全部差し押さえね。
Don't touch.
携帯電話と関係する証拠品。差し押さえします。
All right.
はい、
It's off, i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 t's off.
34 分ね。はい、タイム。
Take it off.
หลังจากที่จอห์นถูกควบคุมตัวแล้ว ตัวของเขาก็ยังไม่ให้การใดๆกับตำรวจ โดยอ้างว่าจะให้ทนายนั้นเดินทางมาก่อนถึงจะยอมเปิดปากพูด แต่จากการสืบสวนเบื้องต้นนั้นก็พบว่าตัวของ Johnny Somali มีชื่อจริงว่าอิสเมลแรมซี่คาลิดอายุ 24 ปี โดยการตรวจสอบไลฟ์ต่างๆของจอห์นก่อนหน้านี้ ทางตำรวจก็บอกว่ามีหลายช่วงที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย ซึ่งจากการโดนจับกุมมันก็ทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกโล่งใจไม่น้อย ที่สตรีมเมอร์อย่างจอห์นนี่จะไม่ได้โผล่มาไลฟ์อีกนาน แต่ถึงกระนั้นมันก็ได้มีคนเข้าไปขุดไลฟ์เก่าๆของจอห์นและก็ค้นพบว่าจอห์นเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่หยุดการไลฟ์ของเขาได้นั้น มีเพียงแค่2สิ่งเท่านั้นก็คือการโดนแบน จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า การเข้าไปทัวร์ฮ่องกงในครั้งนี้จะทำให้จอห์นรู้สึกสำนึกขึ้นได้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะยังคงทำตัวเป็นสตรีมเมอร์หิวแสง ที่ใช้พฤติกรรมเหยียดมาทำเป็นคอนเทนต์เพียงเพื่อเศษเงินอันน้อยนิดกัน มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกพวกเราได้นั่นเองล่ะครับ แต่การเข้าทัวร์ฮ่องกงของเหล่าสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์นั้น มันก็มีให้เราได้เห็นอยู่หลายครั้ง และล่าสุดเองในไทยก็มีการตัดสินยูทูบเบอร์คนหนึ่งให้ติดคุก 2 ปี 4 เดือนแบบไม่รอลงอาญา ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ที่มาที่ไปแล้วก็สามารถกดรับชมเรื่องราวนี้กันได้ ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าประเด็นนี้แซ่บมาก